เมื่อไหร่ชีวิตจะเติมเต็มสักที เมื่อไหร่จะมีเงิน เมื่อไหร่จะมีความรักที่ดี เมื่อไหร่สุขภาพร่างกายจะแข็งแรงสักที เมื่อไหร่คนจะมารุมล้อมและชอบ และก็เป็นที่นิยมของคนทั้งหลายสักที ชีวิตของเราทุกคนนะคะ ไม่มีทางที่จะได้สิ่งเหล่านี้มาเลย ถ้าไม่เติมเต็มให้กับตัวเองก่อน เราทุกคนหลายคนในที่นี้ที่ไปหาสิ่งนี้กับข้างนอก ไปขนขวายไปวิ่งตามหา แต่กฎของพลังงาน กฎของสัจธรรม ไม่มีทางค่ะที่พวกเราจะได้ในสิ่งที่พูดไปเมื่อกี้ ไม่มีทางที่พวกเราจะได้เติมเต็มในชีวิตเลย ถ้าไม่เติมเต็มให้กับโลกภายในของเราก่อน ไม่เติมเต็มให้กับชีวิตของเราก่อน เราไม่มีทางที่จะได้ในสิ่งที่เราต้องการและปรารถนาได้เลยค่ะ ความรัก ถ้าเรายังขนขวายหาคนที่ใช่ ขนขวายหาใครก็ได้มาช่วยเติมให้เรา พลังงานแบบเนี้ยมันส่งออกไป มันส่งออกไปว่าเราต้องการ เราต้องการ เราขาดแคลน คุณเชื่อไหมว่าคุณจะไปเจอคนที่คิดเหมือนคุณ เขาก็ต้องการใครสักคนหนึ่งที่มาเติมเต็มเติมเต็มให้เขา และคุณรู้ไหมว่าฟังดูเหมือนดูดีนะ ขาดแคลนมาช่วยเติมให้กันและกันไหม ฟังเหมือนดูดี แต่พลังงานขาดแคลนมาเจอพลังงานขาดแคลน มันจะเกิดการเรียกร้องเกิดขึ้น ทำให้ฉันสิ ทำให้ฉันสิ เติมให้ฉันสิ ฉันขาดสิ่งนี้ ต่างฝ่ายต่างเรียกร้อง มันเป็นการขาดแคลนมาเจอการขาดแคลนในที่สุด เรียกร้องต่างฝ่าย ในที่สุดมันก็ไปไม่ได้ แต่ถ้าเราเติมเต็มความรักให้กับตัวเอง เริ่มจากการที่เรารักตัวเอง เริ่มจากการที่เราเห็นคุณค่าของตัวเอง หลายคนในที่นี้นะ หน้าตาไม่สวยนะ หน้าตาไม่หล่อ แต่ทำไมคนนิยมชมชอบจัง ทำไมถึงดูดีมีเสน่ห์ เพราะเขาเหล่านั้นสนใจและก็รักตัวเอง เขาเห็นคุณค่าในตัวเอง พลังงานตรงเนี้ยมันจะส่งออกไปข้างนอกค่ะ โดยที่ตาเรามองไม่เห็นนะ มันคือพลังงาน เมื่อพลังงานล้นแห่งความรัก พลังงานที่เราพอใจเติมเต็มให้กับตัวเองแล้ว พลังงานตรงเนี้ยมันส่งออกไปค่ะ มันส่งออกไป มันทำให้ไปกระทบกับพลังงานของอีกคนนึง ทำให้เขารู้สึกว่า อิ่ม สบาย ไว้ใจ ปลอดภัย มันจะเป็นแรงดึงดูดให้อีกคนนึงหรือใครหลายคนไม่ว่าหญิงหรือชาย เข้ามาไว้ใจตัวคุณอย่างน่าอัศจรรย์ เข้ามาหลงรักตัวคุณอย่างน่าอัศจรรย์ แล้วไม่ว่าเรื่องหน้าตาจะเป็นยังไงจะศัลยกรรมมาไหมหรือไม่ทำ มันจะเป็นคนละเรื่องเลย เพราะเรื่องนั้นมันเป็นแค่ภาพกระทบตาที่ให้มองเห็น แต่เรื่องจริงๆที่จะมัดเขาได้ มัดใจคนได้ คือความรู้สึกภายในต่างหาก หลายคนเคยบอกว่าฉันเป็นคนดี ทำไมเขาถึงไม่เห็นความดี ทำดีนะ ทำดีแทบตาย กตัญญูต่อพ่อแม่ ทำดีต่อเขา แต่เขาดันไม่มองไม่เห็นความดีของเรา นั่นมันเป็นเพราะว่าตัวเราลืมมองและลืมใส่ใจหัวใจของตัวเอง รักตัวเองค่ะ หันมารักตัวเอง หันมามองตัวเอง ชมตัวเองทุกวัน ชมสมองตัวเอง ชมความคิดของตัวเอง ชมหน้าตาของตัวเอง ชมผิวพรรณของตัวเอง หาจุดดีของตัวเองให้ได้ในตัวเอง แล้วชมมันบ่อยๆ แล้วคำชมตรงนี้มันจะเป็นกลอุบายย้อมจิต ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีค่า ถ้ารู้สึกแบบนี้เมื่อไหร่ คนอื่นจะมองเห็นเรามีค่าแน่นอนค่ะ เงินทองขาดใช่ไหม หลายคนมองเงินในกระเป๋าของตัวเอง กระเป๋าตังค์อะเป็นแค่เศษเงิน ฉันมีเงินเศษเหลือแค่หนึ่งร้อย สองร้อย ยี่สิบบาท สิบบาท หนึ่งบาท ห้าบาท ฉันมีเศษเงินเหลือแค่นี้ ฉันรอเงินจากที่โน่นที่นี่มาช่วยเหลืออยู่ พลังงานตรงเนี้ยมันเป็นพลังงานแห่งความขาดแคลน การมองเห็นเงินเป็นแค่เศษเงิน คุณก็จะได้รับเศษเงินจากบุญกุศลของคุณที่คุณมีอยู่ คุณไม่มีทางที่จะได้รับก้อนบุญก้อนเงินจริงๆที่จะส่งมาให้คุณหรอก มันคือพลังงานชนิดเดียวกันที่ส่งออกไป มันจะได้รับแบบนั้นกลับคืนมา ถ้าคุณมองเงินในกระเป๋าอะ เงินห้าบาทก็คือเงินห้าบาท มันไม่ใช่เศษเงิน ฉันมีเงินยี่สิบบาท ฉันมีเงินหนึ่งร้อยบาท ฉันมีเงินห้าร้อยบาท ฉันมีเงิน หนึ่งพัน บาทในบัญชี ทั้งครอบครัวของฉันมีเงินรวมกันทั้งหมด หนึ่งพัน บาท มันก็คือเงิน มันไม่ใช่เศษเงิน มันไม่ใช่เหลือแค่นี้ แต่มันคือเงินที่มีให้เราใช้ในปัจจุบัน แค่ความคิดที่เราส่งออกไป แค่ความรู้สึกที่เราส่งออกไปต่อการเงินต่อเม็ดเงินต่อตัวเงิน มันจะส่งผลสะท้อนย้อนกลับอย่างน่าอัศจรรย์ ถ้าใครมองเงินคือเงิน มองแบงค์ยี่สิบคือเงิน มันไม่ใช่เศษแบงค์ มันไม่ใช่เศษกระดาษ มันไม่ใช่แบบเล็กน้อย แต่มันคือเงิน ถ้ามองอย่างนี้ได้ แล้วก็ขอบคุณว่ามันมาอยู่ในกระเป๋าของเรา มันมีให้เราได้ใช้ เราขอบคุณที่เราได้กินข้าว ขอบคุณที่เงินจำนวนนี้มาอยู่ในกระเป๋าของเรา เราขอบคุณเขา ขอบคุณตัวเงิน คุณเชื่อไหมว่าเดี๋ยวบุญกุศลมันจะเปิดทางเปิดช่อง เงินมันจะไปดึงดูดเพื่อนๆของเขามาอีกเยอะแยะมากมายอย่างน่าอัศจรรย์ แต่ถ้าคุณมองเขาเป็นเศษเงินเมื่อไหร่ คุณจะได้รับแค่เศษเหลือๆจากบุญกุศลของคุณที่คุณเคยทำมาสุขภาพร่างกายก็เหมือนกันค่ะ มองเห็นตัวเอง เป็นแต่โรคภัยไข้เจ็บ มองวันนี้ฉันจะมีอาการอะไรเกิดขึ้น มองว่าวันพรุ่งนี้ฉันจะไปหาหมอ ไม่ใช่จะเกิดเหตุการณ์กระทันหันอะไร คือมองแต่จุดไม่ดีที่จะทำให้ตัวเองป่วย มันย่อมจะไปดึงดูดโรคภัยไข้เจ็บ เผลอๆเป็นโรคใหม่ๆเข้ามา เพราะมันคือพลังงานที่ส่งแห่งการเรียกร้องโรคภัยไข้เจ็บ แต่ถ้าเรามองตัวเองและเชื่อมั่นในบุญกุศล ว่า เราเคยปล่อยปลาปล่อยสัตว์หรือช่วยเหลือสรรพสิ่งสรรพสัตว์ในอดีตชาติและอนันตชาติที่ผ่านมาจนถึงชาตินี้เอารวมกันเนี่ยมากมายนับไม่ถ้วน ชาตินี้ยังไงยังไง บุญนั้นมันจะส่งถึงเราแน่นอนทำให้เรามีสุขภาพที่ดีแข็งแรงเราจะกินอาหารที่ดีเราจะไม่ทำร้ายตัวเองด้วยอาหารการกินเราออกกำลังกายบ้างขับไล่พลังงานไม่ดีออกจากร่างกายทำอย่างเงี้ย แค่ความคิดอะเปลี่ยนโลกภายในโลกภายนอกมันจะเปลี่ยนตามนะถ้าเราไปขนขวายหาสิ่งต่างๆจากภายนอกเราจะไม่มีทางได้นะคะเราต้องเริ่มจากความคิดความรู้สึก การเข้าใจกฎสัจธรรมข้อนี้ก่อนจะเอาอะไรก็ย่อมได้ทั้งนั้นค่ะในโลกใบนี้ แต่อย่าลืมว่าทุกอย่างมันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป สิ่งใดมันเป็นทุกข์หรือมันเป็นสุขเมื่อมันเกิดแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องไปค่ะมันผลัดเปลี่ยนกันไปอย่างเงี้ยลมหายใจก็ใช่ว่าจะอยู่ ในตัวของเราได้ตลอดณวันหนึ่งมันก็ต้องจบลงธาตุลมก็ต้องดับทุกอย่างก็ต้องคืนให้กับ อาจักรวาลทุกอย่างก็ต้องคืนให้กับเป็นวัฏฏะไปนะคะวันนี้ทำให้ดีที่สุดลองเปลี่ยนโลกภายในของเรานะคะแล้วมันจะดึงดูดแล้วมันจะเปลี่ยนโลกภายนอกเฉกเช่นเดียวกับโลกภายในที่เรารู้สึกมันคือสิ่งเดียวกันค่ะ ให้ทุกคนกลับไปมองดูนะวันนี้นำข้อดีๆเรื่องดีๆให้กันแล้วก็เดี๋ยวจะหมั่นมาบอกพวกเราอีกต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะโชคดีบุญรักษาค่ะ